ร่างกายมันใช้สารเยอะเกินไปมันก็เลย
กลัวอะไร
ผลไม้
หิวเร็ว
อ่ะไก่ชิ้นกินให้หมด
โหกระเด็นออกปาก
โยนตั้ง
เอาแอปเปิลมาได้เดี๋ยวปอกให้ กินไหมเนสเอาแอปเปิลไหม เอาไหม
เจอฟันนะไม่เป็นไรหนูกินองุ่น ปล่อยเอาตอนเขาพี่เอาพี่เอาเขากิน
บอกตั้งไว้ก็ได้
ไม่ต้องปอกก็ได้
กินไหม
ตั้งไว้นี่
กินไหม
Thank you
กิน แต่ไม่ต้องปอกก็ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเคี้ยวเอา
โอเค
ปอกก็ดีนะ พูดไปงั้นแหละเป็นมารยาท
อ้าว
คิดว่าจะใจดี
อ้าว
คนซื่อ
แต่ไม่
เป็นคนซื่อ
ช่วยพี่ด้วย บอกพี่ดี
เอาแม่มา
ใครเขาจะรู้บอกว่า
แถวบ้านใครบอกว่าไม่ต้องมาป้อนพี่แล้วนะ <laughs> ตักเองไง
ไม่ต้องป้อนเดี๋ยวพี่กิน เดี๋ยวพี่หวบเอง
เฮ้ย
พี่หวดเองครับ
ขวด